มารีวิวกันดีกว่านะครับว่าลูฟี่เกียร์ห้านั้นนะครับดีจริงหรือเปล่านะครับมีส่วนไหนที่ชอบหรือไม่ชอบหรือไม่นะครับเรามาลองแสดงความคิดเห็นกันในคลิปนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่ากระแสนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเกี่ยวกับพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นของลูฟี่หรือนะครับลูฟี่เกียร์ห้านั่นเองนะครับซึ่งมันก็มีกระแสทั้งชอบและก็ไม่ชอบนะครับเกี่ยวกับลูฟี่เกียร์ห้านะครับซึ่งถามว่าแปลกไหมนะครับอันนี้ผมไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรเลย เพราะหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างนะครับเมื่อมีการกำเนิดใหม่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับมันก็ล้วนแล้วแต่จะต้องมีคนชอบและไม่ชอบเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมลองมารีวิวดีกว่านะครับเกี่ยวกับลูฟี่เกียร์ห้าว่าผมรู้สึกโอเคไหมชอบหรือเปล่านะครับมีความเห็นยังไงนะครับกับร่างนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วร่างนี้นะครับเป็นหนึ่งร่างนะครับที่ผมเองหรือใครหลาย ๆ คนนะครับก่อนหน้านี้ก็คาดหวังกันไว้เยอะนะครับวันนี้ก็เลยจะมารีวิวแบบจัดเต็มกันดีกว่านะครับว่าลูฟี่เกียร์ห้านั้นนะครับเด็ดสมการรอคอยหรือไม่ แต่เหมือนเดิมเนาะก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็สามารถกดติดตามช่องทางนั้นได้เลย โอเค เราจะเริ่มรีวิวในส่วนไหนก่อนดี เพราะว่ามันมีหลายส่วนที่ต้องพูดใช่ไหมอ่ะเป็นเกี่ยวกับประเด็นนะครับเรื่องการเปลี่ยนแปลงพลังผลปีศาจของลูฟี่ก่อนเลยละกัน ซึ่งแน่นอนนะครับพวกเรานั้นก็คุ้นเคยคุ้นชินนะครับกับลูฟี่นะครับพลังผลปีศาจสายพรามิเซียผลโกมุโกมุผลยางยืดมาอย่างยาวนานนะครับและนะครับมันเป็นกิมมิคที่ผมชอบมากๆพระเอกนะครับไม่จำเป็นต้องมีพลังผลปีศาจเวอร์วังอะไร มีแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของตนเองเป็นยางยืดนะครับเป็นอะไรที่รู้สึกคุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยพูดในหลาย ๆ ครั้งแล้วแหละครับว่าถ้านะครับสักวันหนึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังผลปีศาจของลูฟี่ก็ไม่เชิงแบบว่าพูดมีการเปลี่ยนแปลงหรอกก็พูดแบบว่าผมรู้สึกโอเคไหมกับพลังผลปีศาจยางยืดผมรู้สึกโอเคไม่อยากให้มีการเปลี่ยนเลย ซึ่งแน่นอนตอนแรกเนี่ยที่มีข่าวลือว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนพลังผลปีศาจของลูฟี่นะครับผมก็รู้สึกตังหงิดใจและโอ้ยไม่ชอบแน่เลย แต่ก็ตามสไตล์ผมนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างช่างแม่งอยู่เหมือนกันนะครับก็คือ feel แบบว่าการ์ตูนเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเยอะขนาดนั้น ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับพอมีแบบว่าการเปลี่ยนแปลงพลังผลปีศาจจริง ๆ เหตุผลต่างๆเนี่ยมันพอจะยอมรับได้หรือไม่ และนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกโอเคนะเกี่ยวกับพลังผลปีศาจของลูฟี่ที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับเรื่องนะครับก็คือลูฟี่ไม่ได้ใช้พลังผลยางยืดแต่เป็นเทพนิกะนะครับก็คือไอตัวเนี้ยจะมีการยืดหยุ่นร่างกายตัวเองสูง จนคล้ายกับยางยืดนะครับซึ่งผมพอได้เหตุผลตรงนี้ไปผมก็รู้สึกโอเคนะว่าอย่างน้อยเนี่ย base พื้นฐานของลูฟี่นั้นก็ยังเป็นยางยืดอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแค่ว่าเปลี่ยนเป็นสายโซออนนะครับเป็นเทพนิกะนะครับซึ่งส่วนนี้ผมก็รู้สึกโอเคกับเหตุผลที่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเวอร์วังอลังการนะครับแบบว่าจากหน้ามือเป็นหลังส้นเท้าอะไรแบบนี้ยังครับอย่างน้อยมันยังมี base พื้นฐานนะครับลูฟี่นั้นนะครับยังมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคล้ายกับยางอยู่นะครับเป็นส่วนที่ผมรู้สึกโอเค และก็เข้าใจได้แบบสุดๆเลย ซึ่งแน่นอนนะครับถ้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงแค่นี้นะครับส่วนอื่นนั้นผมก็รู้สึกโอเคและไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันตังหงิดและเริ่มแบบว่ารู้สึกไม่ชอบแล้วเกี่ยวกับเรื่องประเด็นนะครับบุคลิกนิสัยของพลังผลปีศาจนี้และความสามารถของพลังผลปีศาจนี้ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับอย่างที่เราทราบกันดีพลังผลปีศาจสายโซออนของลูฟี่อันใหม่นี้เนี่ยเขานั้นนะครับก็คือเป็นเทพนิกะใช่ไหมเป็นเทพนะครับที่สามารถนะครับสร้างรอยยิ้มให้กับผู้อื่นเป็นพลังผลปีศาจที่เป็นพลังผลปีศาจนะครับที่สร้างความขบขันมากที่สุดในโลกนะครับซึ่งไอ้ส่วนเนี่ยพอเห็นตัวจริงแล้วนะครับผมรู้สึกไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่นะครับต้องบอกก่อนแล้วกันนะไอ้ที่ไม่ชอบเนี่ยมันมีเหตุผลของมันอย่างแรกเลยนะครับผมเนี่ยต้องการให้แบบว่าลูฟี่อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะอยากให้เกียร์ห้าเนี่ยออกแนวแบบเท่ๆอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเกียร์สี่ก็ออกแนวขบขันแล้วใช่ไหมเกียร์ห้ามาก็ออกแนวเท่ๆในเธอนะครับอยากจะเห็นนะครับในรูปแบบเท่ๆนะครับ keep cool อะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วนะครับพอออกมาแนวขบขันนะครับถามว่ารู้สึกรับไม่ได้เลยหรือเปล่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับก็แค่รู้สึกโอเคอยากให้แบบว่าในรูปแบบที่ตัวเองต้องการเท่านั้นแต่นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่ชอบละกันสำหรับเกียร์ห้าของลูฟี่มันก็คือเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่เขามีการปูว่าเป็นพลังผลปีศาจที่มันขบขันมากที่สุดในโลกใช่ไหมและนะครับอาจารย์โอดานั้นก็พยายามนะครับเล่นเกี่ยวกับความขบขันเนี่ยบ่อยเกินไปนะครับอย่างเช่นลูฟี่นั้นนะครับก็สามารถเปลี่ยนแปลงนะครับรูปแบบของตัวเองนะครับได้หมดเลยนะครับอย่างเช่นอยากจะทำไอ้นู่นทำไอ้นี้ก็เป็นรูปแบบตลกโปกฮาไปเรื่อยนะครับหรือนะครับไอ้มุกที่ผมรู้สึกว่าเบื่อมากๆเลยกับไอ้มุกที่ว่าตาถลนออกมานะครับคือเล่นครั้งสองครั้งยังโอเคนะครับแต่มันเล่นบ่อยเกินไปเล่นแทบทั้งเรื่องเลยผมว่าพอเล่นไปแบบนี้นะครับมันทำให้มันเหมือนกับว่าของซ้ำอ่ะพอซ้ำไปเรื่อยๆนะครับทำให้มันรู้สึกเอียนรู้สึกเบื่อไปมากกว่าอันนี้ยังไม่รวมนะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังนะครับที่มีล่าสุดนะครับที่ลูฟี่นั้นนะคือเปลืองพลังกายใช่ไหมใช้พลังจนแทบจะหมดเลยแต่พอแบบว่าได้ยินเสียงกลองนะครับหรือเสียงเต้นของหัวใจของตัวเองก็สามารถฟื้นฟูร่างกายตัวเองกลับมาฟูกลับมาเต็มพลังได้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งส่วนนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อะแต่ที่ไม่โอเคนะครับก็คือไม่โอเคในรูปแบบการนำเสนอนะครับว่าลูฟี่ฟื้นฟูร่างกายตัวเองมาเร็วนะครับด้วยเหตุผลนี้จริงๆไอ้เรื่องฟื้นฟูร่างกายเร็วเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนนะครับและยิ่งเป็นพันสัตว์มายาซึ่งส่วนนี้นะครับผมเข้าใจได้หากแบบว่าลูฟี่เป็นสายนี้จะฟื้นฟูมาเร็วแต่รูปแบบที่มีการนำเสนอว่าพอหัวใจเต้นเร็วอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็หัวใจเต้นเป็นจังหวะกลองและสามารถฟื้นฟูร่างกายของตัวเองมาได้นะครับแบบ full power เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนเนี่ยผมว่ามันเขียนออกมานะครับทำให้ไม่ค่อยได้ลุ้นสักเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับพลังความสามารถของลูฟี่นะครับแล้วก็จิปาถะมากมายเกี่ยวกับเรื่องที่ผมพูดไปนะครับร่างกายบิดๆเบี้ยวๆนะครับอยากจะทำสิ่งนู้นก็ได้ทำสิ่งนี้ก็ได้นะครับเช่นเข้าไปในท้องของไคโดอะไรต่างๆมากมายนะครับจับไคโดเหวี่ยงไปมานะครับคือถ้าทำเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็อยู่ในนะครับรูปแบบที่โอเคในรูปแบบที่มันโอเคน่ารักสนุกสนุกแต่พอมาเยอะเกินไปนะครับมันก็รู้สึกเอียนนั่นแหละอย่างที่ผมพูดไปนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ไม่ชอบในส่วนนี้เท่านั้นนะครับส่วนตรงอื่นนะครับก็รู้สึกเฉยๆนะครับก็รู้สึกโอเคนะครับกับพลังความสามารถความสมเหตุสมผลที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากพลังผลปีศาจสายพารามิเซีย มาเป็นนะครับโซออนรู้สึกโอเคในการเปลี่ยนนะครับไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะครับและแน่นอนมันก็จะต้องมีคนที่แบบว่าคอมเมนต์มาเฮ้ยถ้าแบบว่าอย่างนั้นไม่ไปเขียนเองล่ะก็เขียนไม่เป็นอยู่แล้วครับแต่ก็คือมารีวิวเฉยๆว่าในส่วนที่ชอบหรือไม่ชอบนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมก็ไม่เคยปิดกั้นอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่จะชอบหรือไม่ชอบนะครับอย่างเช่นก็อาจจะมีคนชอบก็ได้ก็สามารถคอมเมนต์มาว่าทำไมนะครับถึงชอบร่างใหม่ของลูฟี่เกียร์ห้านะครับความเท่ต่างๆมากมายคอมเมนต์มาได้หมดหรือบางคนอาจจะไม่ชอบเหมือนผมนะครับหรือไม่ชอบในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้วยเช่นกันนะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นนะครับมีไอเดียมีความคิดยังไงนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเพราะถือว่าเป็นประเด็นใหญ่ประเด็นสำคัญนะครับที่แฟนคลับวันพีซหลายคนนั้นนะครับก็คืออาจจะมีการถกถกเถียงกันนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่โดยรวมภาพรวมสำหรับผมนะครับถามว่าดีไหมอยู่ในขั้นที่ดีนะครับแต่นะครับบางสิ่งบางอย่างถ้าลดลงไปหน่อยจะเป็นอะไรที่มัน perfect ไปมากกว่านี้นะครับอย่างเช่นมุกตลกบางอย่างบางทีเราเนี่ยก็ไม่อยากเสพมุกตลกตลอดเวลาโอเคการ์ตูนวันพีซเป็นการ์ตูนที่มันเน้นมุกเน้นแก๊กเน้นตลกใช่ไหมแต่นะครับในช็อตต่อสู้บางทีก็ต้องการความจริงจังบ้างนะจริงจังหน่อยเถอะนะครับน่าจะเป็นส่วนที่ดีมากกว่าและเพื่อนๆมีความเห็นยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็สามารถกดติดตามช่องทางนั้นได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ